ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับอีหยังบูหมอบางแง่คันว่าน้ำซัวข้าวปุ้นกับว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม ว่าแม่นน้ำซัวข้าวปุ้นบักหลายเลย ฝีมือของอีสานบ้านไข่นุ่ยบ่ได้ถ่ายทอดบรรยากาศดีๆแบบนี้พี่น้องได้เบิ่งโดนแล้วอีหยังอยู่ทางใต้นี่คือไฮไลท์ของงานพี่น้องผมพี่น้องว่าอีหยังนี่ มันดุเด็ดเผ็ดมันตาการตาคักบ่พี่น้องผม ปีนี้คือสิได้กินที่เดียวนี่ล่ะพี่น้อง ฝีมือของคุณยายก่อนเนาะพี่น้องเนาะหามาพี่น้องคงสิฮู้ว่าอีหยังมันคือเห็ดผอพี่น้องผมซึ่งเห็ดผอเจียบเห็ดผอหนัง คุณยายไปเก็บมาบ่ได้ซื้อจักบาทเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิว่าไปซื้อมา เอา อันนี้เฮ็ดอีหยังอีสานบ้านไข่หนุ่ย
โอ้ยต้มยำค่ะ
บู๊ยต้มไปเพี้ยนบ่ครับคือจังได
ต้มยำอันมังสวิรัติค่ะ อันนี้ อันนี้ก็บ่มีชีวิตเลยค่ะ อันนี้ก็บ่มีชีวิตค่ะเฮ็ด
อือหือ
ค่ะ
ปากแปลกๆคือบอกเป็นแต่พี่น้องเที่ยวนี่ ต้มยำเนาะพี่น้องนะ คือบ่ได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตธรรมชาติแบบนี้ให้เบิ่งโดนแล้วอันนี้อีหยังครับผมอุ้ย เดี๋ยว
อันนี้เป็ด
อันหู้อยู่ว่าใคร
ไก่
เออสิว่าถามน่ะนะอันนี้เป็นเป็ดแม่นบ่
Yes sir
อันนี้เป็นไก่
กาบกาบ
ใส่อ่าผักขาเนาะครับเนาะเราแจงเฮาสิใส่อีหยังแหน่อีสานบ้านไข่หนุ่ยเอ้ย
ค่ะ แกงใส่หมกนาวค่ะ
ไข่เพิ่นก็ให้เบิ่งพี่น้องผ้าแรงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะแจงเห็นเฮาสิใส่ผักติ้วพี่น้องผมแล้วก็รวมด้วยผักอีตูพี่น้องผม เป็นยอดผักติ้วอ่อน ส่วนต้มหยอกต้มยำเขาก็สิมีอีหยังล่ะ ชีวิตบ้านๆของเฮาผ้าแรงของคนไทยอีสานบักเกษตร อันนี้อีหยังนี่ดอกข่าพี่น้องผม
แกงค่ะ
โอ้ดอกข่าก็กินได้บ่ยัน
โอ้ยมันเบียดแล้วค่ะมันเบียดแล้วค่ะพี่น้องต้องตาย
อืม เอา บ่ต้องใส่แบบนี้ครับมันจังล็อกแบบบ้านๆคุณยายว่านี่ล่ะปิดใบออกมาแล้วก็จะไปเท่าหลายมันสิแตก มัดพี่น้องผมบ้ามีแต่ได้น้อยได้กินแม่มารีท่องเฮ็ดให้กินดูดูแต่กี้ โอ้ยมันเกินไป โอ้ยเกินไป เออสักก่อนบาทนี้โอ้โหพี่น้องผม จงไว้แต่ใส่ต้มยำแหน่เห็นว่าก็สิมักโพดหลายสู้รสหัวโอกเบิดได้พี่น้องคันแนวนี่ ต้มต้มโดนบ่นี่มันจังสุก
ต้มไปเดือดสักพักละจ้า
ข้างนอก ข้างนอกเฮาสิสมด้วยอ่าผักติ้วเอาผักติ้วมาลงเป็นหยังล่ะ
นี่
ฮะเอา แล้วแต่คุณยายว่าแต่ว่าหมอนี่บ้ามีว่าเฮ็ดไปเพี้ยนนั่นแหล้วพี่น้องมาสิกินคักเผ็ดกินคักกินเนี่ยเถอะพี่น้องผมแต่ว่าก็หน้าตาสวยงามเด้พี่น้อง อันนี้อิหยังครับ
น้ำปลาร้า
ปลาแดกเนาะครับเนาะเอา ไข่แตกเห็ดเผาะแตกพี่น้องผม รับรองแซ่บนัวเผ็ดบ้านบ้ามีสิซีมให้เบิ่งดีๆโกโก้แล้วก็มาอยากมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยายเฮ็ดผู้แตก
อืม ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ้ามี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมมาอยากมากินมาแซ่บมานัวน้ำกันกับข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะอีสานบ้านไข่หนุ่ยเจราชนีกับสิมากินข้าวแลงนํอีสานบ้านไข่หนุ่ยย่านบ่อิ่มกัน
ตำทุบรวด
ซื้อ ทอดเทิงไข่ใส่ผักขา ต้มยำหม้อหนึ่ง แล้วก็ให้ไล่ของงานจังสี่ว่ามีว่าปีนี้สิได้กินทีเดียวคุณยายว่าสิเกิดอีกบ่ว่ามีถามผมว่า
แตกแล้ว
คุณยายว่าปีหน้า
บ่กล้าเอาผักติ๋วลง
เอาลงไหมเอาลงไหมให้มันสมผักติ๋วนี่ไหมเอาลงพร้อมกันกับผักแกเด่นมันสิสมเย็น
มันแตกตุบลงค่ะ
พอเป็นหยัง
มันจังไหนยังมัน
ลงลงได้เลยบ่ยาย
เออเออ
เอาเอาเอาลงเอาผักติ๋วลง
ยายยายมันแตกใกล้
ผักติ๋วลงของดีพี่น้องผม อือหือแก้วพี่น้องผม
ๆมันนั่นยังเจอกัน
ลงให้มัน สวมน้ำได้ไหมเรามันสิสม
เออฟ้าปิ้นก็ท่วมดอก มันบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้ค่ะ
ยันบ่สม เอาใส่ลงไปสูโรใส่ยัง ใส่แล้วเรียบร้อย
ชูรสบ่ทันได้ใส่ค่ะ
ปลาข้อรอลายครับอีสานบ้านไข่นุ่ย เดี๋ยวกระซีมกันพี่น้องผม
ปิดฝา
คนเนาะ
ให้มัน
อ๋อปิดฝาบ่
ใช่ค่ะปิดฝาให้มันเดือด
ปิดฝาพี่น้องผมส่วนอันนี้เด้
ก้อนสิซีมก็กินพันตู้ลง
อ๋อ
มันก็ยังสิหอม
อ๋อครับผมเนี่ยสงสัยแห้งพี่น้องกันนี้มันสิเป็นจังไดออกมาหน้าตาเป็นจังไดเนาะ
เดี๋ยวขอแปลก่อน
ต้องร่องพี่น้องผมอันนี้แม่นี่นี่สงสัยเป็นอย่างยิ่ง ต้องร่องแหละครับผม ส่วนฟังทางนี้ของเฮาเป็นจังไดล่ะพี่น้องผม โอ้เฮ็ดกินแรงนี่ผ้าแรงผ้าง่ายนี่ มันบ่แม่นง่ายๆเด้คันเฮาตั้งใจเฮ็ด
มาแล้วมาแล้วต้มยำเป็นไงคะ
ปวดครับผม
ปวด เป็นยังไงวะซีมก่อนนะคะอันดับแรก ทุกอย่างน่าจะโอเคเปปังอลังการแล้ว
อีสานบ้านโอ้โห เดี๋ยวแม่ล่ะเบิ่งแหน่ อ่ะ เป็นจังไดครับผม
เอ๊ะเนาะมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย
ขาดอยากเอาใส่ลงไป ใส่นมบ่
มันขาดสิ่งนี้ค่ะ
อืมนม โอ้บักนาว ขาดบักนาวว่าซั่นพี่น้อง มาลงแขกกินตอนแล้วขันหลายปานแต่ว่าสิ่งที่บ้ามีสนใจที่สุดคือหมอนี่พี่น้อง สิได้พาพี่พาน้องมากินแซ่บๆนำกัน บีบบักนาวลงไปพี่น้องผม อืม โอ้แห้งต้มแห้งใหญ่เออาอันนี้เจ้าคือใส่เบิดเนาะ พลาดแล้ว โอ้โห
มันโอเคแล้วแค่มันขาดมะนาวแค่นั้นมันก็
แซ่บแล้วแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ปิดไฟแล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไปค่ะ
เอาเป็นหยังคือต้องปิดไฟจังใส่เอาเว้าตามตรง เป็นความหูใหม่เด้นี่ย่านมันเป็นตะกอนเหรอ
อ่า อาจจะเป็นไปได้ นี่เห็นไหมมันจะเป็นนมๆเล็กน้อยละ
อืมโอ้พี่น้องเอากะเพรากับว่าท่านได้ใส่พี่น้องผมเปิดให้แม่แจ๊ด
เออ
อืม เอา เอาเข้าไปพี่น้องผม
กะเพรานี่เขาใส่แบบเป็นต้นไปเลยค่ะ
อีสานบ้านไข่หนุ่ยเฮ็ดเส้นพี่น้องแล้ว
เป็นบ้านค่ะ เอาสิเติมน้ำปลาซะเพราะว่าเขาใส่อันนั้นลงไปจักหน่อย
มันจางแม่นบ่ อืมเอา อันอันนี้ซิมได้ไปครับ บ่าวมีอันนั้นเฮาก็หากินได้ทั่วไปแน่อยู่นั่นนะแต่ว่ามันก็สิแปลกๆเนี่ยว่ามันขาวคือยังต้มข่าเดียวเอาไปเอามาอย่างนี้
อันเข้าไปค่ะเขาก็ใส่พริกเผาลงไปนะคะเทคนิคในการ
ครับผม ครับผม เอา
พริกเผาลงไปค่ะ
ครับผม พริกเผา พริกเผาลงไป เออ
ซุกระบอเฮ็ดนะ
จังหวะนี้เราก็สิสุกตัว เอามาเอาเนี่ยมาซิมมันเอาผ่าน่ะมาเปิดบ้ามีอยากซิมแล้ว ให้พี่น้องได้เบิ่งกันความจำกัดเต็มพี่น้องผม แวบ สุกแล้วละปานนี้
คิดว่านะ
อุ้ยแกงเห็ดผอพี่น้องผมใส่ผักติ๋วบ่อยากพลาด
มันเศร้าแตกหรอปะเนี่ย
โอ้ยเศร้าแล้ว สีก็มาคือใสครับแถวอีสานบ้านไข่หน่วย เอา
ใส่ปลาแดกอีก
เออ แม่ออกเฮ็ดหยังกินแรง แซ่บเหรอ บ้ามา
จางจังหน่อยวะ จาง
เขาเกียร์ลงหน่อย
มันสุกได้หรอบ่คุณยายซ้ำนี่
อยู่
คันสุก คันฟดก็สุกพะนะพี่น้อง
เฮ็ดพอมันบ่โดน แต่ว่าเฮาก็แกง ค่อยแกง
เอา
จิ้มดอกนี้
มันจางเลยหน่วย
เออกับจังหวะมัน
สู้รสพอแล้วอย่าใส่อีก
ใส่น้ำปลาหรือน้ำปลาแดก
ปลาเอาฮะ เฮ้ยพ่อแจบตัวนี้
มันสิเฮ็ดบ่แกงก็เฮ็ดบ่ดอกเฮ็ดบ่หนังอยู่แหละ
ใส่เกียร์จังหน่อยมันจังสีแมน
ตีมังกรใส่น้ำปลาไปแล้ว
ครับผม เอาคันใส่เกียร์ได้สิดีเด้จังหน่อย
เป็นไง โอ้ย
แต่ว่ากับกับบ่เป็นหยังมันกับพอดีล่ะวะ
ปิด
ครับผม
ใจเครื่องปรุงก็ได้ใส่เกียร์ซื่อ
ครับผม ฝีมือการเก็บของคุณยายเกาะเฮาพอดีแล้ววะ
โอ้ยยังเอา
โอ้เพิ่นว่าพอดีครับอ่ะพี่น้องผมตักออกไปโกโก้เนาะครับเนาะให้ตาแดงเฮาได้ซิมกันใส่ผักอ่า
ติว
เออผักติ้วโอ้ย ปีนี้มีแค่เดียวแล้วก็สิมีคลิปเดียวนี่ล่ะพี่น้องผมปีนี้
แต่มีลูกโดดนิดนึง
อ่า แกงเห็ดเผาะของเฮา ไปท่วมคันบ่ท่วมมันของมันมันเปียกอยู่เลยเฮ็ดนี่คันผู้ใดว่าแม่นเจ้าของมันก็บ่ได้กินเด้พี่น้องคันไปถือไปพ้อก็ถือว่าเป็นเจ้าของเนาะครับเนาะ ไปบาทนี่ ครับผม เอา เดี๋ยวที่นี่ก็เป็น ต้มมั่วซั่วของน้องไข่หนุ่ยเฮาพี่น้องผม กินเลี้ยงมื้อนี้รู้สึกว่าต้อนรับเจราชนีสิอลังการเป็นพิเศษ
มันนั่นคำว่าเฒ่าในหลายก้อนนี้นี่มันเฒ่า
โอ้เท่าน้ำแม่นบ่คุณยาย
เฒ่าเครื่องนึง
อ๋อครับผมครับผมเอาจัดไป ใส่ผ้าไปเราเลยก่อนโดดเดี๋ยวว่ามีผ้าซีม ของใจตัวนี้นะนี่นี่นี่บักอ้อรอนี่
เขามาเขาห่อนกันนั่นเขาเย็น
เฮ้อ
กอง ก็ยังบอกว่าเทลง
เอามาใส่ โอ้ยพี่น้องผม
ยังว่าเทลงยังว่าให้ในตังใหม่เขากินอยู่เนี่ย
เอา ไป ตักแล้วย่อไปเลย
มาให้ในตากล่ะ
อืมพอดีครับต้มยำ เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมเจ้าผู้ใหญ่ทีมงานอีสานแบบเองยบฝากกันอยุว่าเขาพี่น้องลืมใส่เทิงกับเพรา ลืมใส่เทิงฟักอีตัวงันอีสานหวานไข่หนุ่ยหวานนายุงนี่หวานนี่เฮาถ่วงคือว่าใส่ฟักอีตัวว่าซั่นกระต้มยำก็คือว่าใส่กับเพราว่าซั่น นายุงพี่น้องผมเครียดเอาฝากกันคลิปนะครับพี่น้องผมคลิปนี้เฮฮาปาร์ตี้เอาไว้ซ้ำหนีก่อนแจงเฮ็ดพอแซ่บๆมาอยากมากินมาร่วมกันพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ ดีซีออกล่าหนูพี่น้องผม